อันนี้คือสูตรดั้งเดิม นะคะบางคนยังไม่เคยกินสูตรดั้งเดิมก็จะถามหาสูตรดั้งเดิมคุณสามารถกินสูตรดั้งเดิมแล้วทำไมต้องกินคู่กันไม่ต้องกินคู่กันก็ได้คุณกินแค่ลิตรเย็นก็ได้นะคะแต่คุณจะรู้ได้ไงว่าร่างกายของคุณ ร่างกายคุณสมดุลแล้ว บางครั้งคุณอยากเห็นผลไวคุณก็ต้องกินคู่กันเพื่อให้ร่างกายคุณมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นที่มัน balance เพราะฉะนั้นคุณสั่งไปสักกล่องสองกล่อง เพื่อไปกินกับฤทธิ์เย็นให้ร่างกายมันได้ปรับและรู้จักสมุนไพรหลังจากนั้นคุณกินสมุนไพรแบบไหนได้หมดเลยนะคะจะกินแต่ชงจะกินแต่แคปได้หมดเลยให้เขารู้จักก่อนเพราะฉะนั้นเราจึงทำมาเป็นฤทธิ์เย็นและฤทธิ์ร้อนเพื่อให้กินคู่กันนะคะนี่คือสมุนไพรที่เป็นสูตรดั้งเดิมใครอยากลองสูตรดั้งเดิมลองทักดูนะคะเผื่อทีมงานคนไหนยังมีอยู่นะคะส่วนสูตร plus แน่นอนค่ะสมุนไพรมากขึ้นถูกปรับให้มากขึ้นถูกปรับให้ใส่สมุนไพรที่เข้มข้นมากขึ้นเปรี้ยวมากขึ้นหวานมากขึ้นไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีคาเฟอีนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาลไม่มีสารเคมีเป็นออร์แกนิกนะคะเป็นออร์แกนิก แน่นอนทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคน เมื่ออะไรอะไรมันมากขึ้นแน่นอนบางคนกินอาจจะง่วงสุดๆอยากจะถ่ายท้องอยากจะอะไรเป็นเรื่องปกติเลยเพราะคุณยังไม่ได้กินสูตรแรกในการปรับสมดุลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณโอเคกินไปก็โอเคนะชอบอยู่แล้วขับถ่ายบ่อยๆนี่ชอบอะไรเงี้ยง่วงมากๆก็นอนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเลยกินได้เลยนะคะไม่ต้องไปถามหาตัวดั้งเดิมแต่ถ้าเกิดว่าอยากปรับด้วยตัวดั้งเดิมก่อนต้องถามหานะคะหรือซื้อรวมๆกันไปเลยกินสูตรดั้งเดิมให้หมดแล้วค่อยกินสูตร plus นะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้กินคู่กันแต่สำหรับในเรื่องของน้ำหนักอย่างที่ครูบอกค่ะฤทธิ์ร้อนช่วยเรื่องของน้ำหนักอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ได้ลดความอ้วนหลายคนเข้าใจผิดว่าสมุนไพรลดความอ้วนนะคะไม่ว่าคุณจะไปเห็นสมุนไพรที่ไหนที่เขามาขายแล้วเขาบอกคุณว่าเป็นสมุนไพรลดความอ้วนทุกคนจริงๆแล้วสมุนไพรไม่ใช่ยาลดความอ้วนเพราะไม่มีระบบกดประสาทไม่มีระบบที่จะมาทำให้คุณผอมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะขับไขมันส่วนเกินเข้าใจนะคะ บางคนผอมนะแต่ไขมันส่วนเกินเยอะไปตรวจนี่มีค่าไขมันสูงมากนั่นแหละค่ะเขาเรียกไขมันทรานหรือว่าเขาเรียกว่าไขมันเลวนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะเขามีฤทธิ์ร้อนเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนจะดักจับไขมันเลวแล้วขับออกไปนะไม่ใช่ยาลดความอ้วนไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแต่ที่คุณผอมขาวดูดีทำไมกินไปแล้วเฮ้ยไอ้ชั้นมันหายไปไอ้ที่มันเป็นชั้นไขมันมันหายไปทุกคนที่มันหายไปอะค่ะมันไม่ได้ลดความอ้วนแต่มันไปขับอะไรคะมันไปขับ ไขมันส่วนเกินออกเข้าใจเนาะแล้วมันจึงทำให้คุณอะมีเช